สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพวกผมอีกเช่นเคยครับ
คู่หูทนายป่วยครับผม
ครับผม
วันนี้ก็มีข่าวมากมายเลยเกี่ยวกับมรดก
ครับผม
ก็มันมีอยู่เคสหนึ่งในกรณีที่ว่าพ่อหรือแม่เนี่ย มีทรัพย์สินอยู่
ครับ
แล้วก็พ่อแม่ยังไม่ตาย แต่เกิดแบ่งให้ลูกๆเนี่ยไม่เท่ากัน แต่ว่าทำไมเวลาพ่อแม่ตายแล้วเนี่ยกฎหมายบอกว่าต้องแบ่งให้เท่าๆกันนะครับน้องไอ
อ่าอันนี้นะครับ เท่าที่ดูเนี่ยมันเป็นปัญหาสังคมเป็นปัญหาในครอบครัวที่พี่น้องทะเลาะกันสูงเลยนะครับ
ครับ
เพื่อนๆนะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าพ่อแม่นะครับเขาสร้างมาหรือหามาหรือรับมรดกอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเขาก็เป็นเจ้าของคนนึง
อืม
ถ้าเกิดเขายังไม่ตายนะครับเขาจะให้ใครหรือไม่ให้ใครหรือแบ่งให้ใครได้มากน้อยแค่ไหนในบรรดาลูกๆเนี่ยนั่นคือสิทธิ์ของเขา
ก็คือเป็นเรื่องของเขาเลย
เป็นเรื่องของเขาเลยอารมณ์ประมาณพูดภาษากันนะก็กูจะให้คนนั้นอ่ะกูไม่ให้มึงอะไรแบบนี้ก็เรื่องของกู
อารมณ์ว่ากูจะให้ใครก็ได้ก็เรื่องของกู
ใช่เพราะมันเป็นของของกูแต่นะครับถ้าสมมุติว่าเกิดพ่อแม่คนใดคนหนึ่งหรือทั้งสองคนเนี่ยเกิดเสียชีวิตและทรัพย์นั้นนะครับอ่าที่มีอยู่เนี่ยในขณะเสียชีวิตก็ถือว่าเป็นกองมรดก
อืม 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 อืม
กองมรดกนะครับโดยหลักนะครับถ้าไม่มีพินัยกรรมเนี่ยบรรดาลูกๆหรือทายาทในชั้นเดียวกันนะครับ
อืม
จะต้องแบ่งเท่ากัน
อืม
อืมทีนี้นะครับก็คืออยากจะฝากไว้เป็นข้อคิดก็คือว่าถ้าสมมุติว่าอ่าพ่อแม่ไม่ได้ให้เรานะครับเราก็ ทำงานเลี้ยงชีพหาเอาเอง
อืม
ดีกว่านะครับด้วยสองมือสองเท้านะครับมันมีความภูมิใจกว่า
อืม อืมเห็นเป็นประโยชน์
อืม อย่าลืมฝากกดไลค์
กดแชร์
subscribe
ให้กับพวกเรา
คู่ทนายป่วยด้วยครับ
สวัสดี
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ